สวัสดีค่ะ สวัสดีมาพร้อมกับผักนะคะ อันนี้คือผักสลัดที่หนึ่งปลูกเองนะคะ เป็นผักออร์แกนิกนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะปลูกเองออร์แกนิก เวลาเราจะกินผักสดเราก็ต้องล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ หนึ่งล้างน้ำเปล่าแล้วก็แช่น้ำส้มสายชูนะคะ เราก็ล้างน้ำเปล่าอีกหลายๆรอบ แล้วก็ จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะสะอาดเอี่ยมปลอดสารพิษจริงๆนะคะ อันนี้ผักสลัดจากสวน Toonhua little garden นะคะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรอีกในสวนนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าหนึ่งปลูกอะไรบ้างแล้วนะคะ แล้วก็มีอะไรแล้วบ้างตอนนี้นะคะ อันนี้คือต้นผักเกลนะคะ เขาเป็นดอกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้นอื่นหนึ่งก็ถอนออกหมดแล้วนะคะ หนึ่งก็กลาย ตอนนี้แปลงปลูกผักหนึ่งเป็นแปลงปลูกคะน้าเรียบร้อยแล้ว ก็บรอกโคลีสีม่วงหนึ่งก็ถอนออกแล้วนะคะ แล้วก็คะน้าใบหยิกก็ออกดอก หนึ่งก็ปล่อยให้เขาออกดอกไปค่ะ มันสวยดี ก็มีแปลงคะน้ายาวไปนู่นนะคะ เดี๋ยวหนึ่งพาไปดูในกรีนเฮาส์นะคะว่ามีอะไรบ้างช่วงนี้ ก็อันนี้ก็คือไฮเดรนเยียนะคะ ที่หนึ่งชำไว้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วกำลังงามนะคะ หนึ่งน่าจะเอาไปปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ เจ้ากอนี้ อันนี้ก็คือดอกไม้เหมือนกัน ซึ่งหนึ่งก็จำชื่อไม่ได้นะ เพราะว่าหนึ่งปลูกไว้ปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือไฮเดรนเยีย ไฮเดรนเยีย Magical นะคะ ก็เขาคลุมดินค่อนข้างเยอะ ก็คลุม คลุมจน หนึ่งต้องตัดแล้วก็ชำ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดเรารดน้ำ น้ำจะลงไปไม่ถึงนะคะ นี่ก็ไฮเดรนเยียล้วนๆนะคะ มุมนี้ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กระถาง ห้า หกกระถางนะคะ ที่อยู่ในกระถางในส่วนที่อยู่ในเอาลงดินแล้วก็จะมี เจ้าตัวนี้นะคะ ไฮเดรนเยีย Magical ที่เป็นสีน้ำเงิน สีม่วง สีน้ำเงิน สีฟ้าอะไรประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวนึงจะตัดชำนะคะ เพราะว่าเขาคลุมดินค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็คือไฮเดรนเยียที่ ปลูกมา ห้าหก ปีแล้ว ก็เริ่มงามแล้วหนึ่งก็ใส่ปุ๋ยนะคะ อันนี้ก็คือกรีนเฮาส์หนึ่งนะคะ หนึ่งวันนี้หนึ่งเปิด เปิดประตูนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างอุ่น ก็เลยเปิดประตูให้เขาระบายอากาศนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะต้องเอาออกไปไว้ข้างนอกแล้วนะคะ อันนี้ก็คืออะคาเพนทัส หรือว่า African lily นะคะ เขาก็ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม ขึ้นมา สาม สามต้น แล้วก็ข้างล่างเป็นพริกหมดเลยนะคะ อันนี้คือมะเขือเทศที่หนึ่งรอที่จะเอาลงกระถาง <laughs> หนึ่งซื้อกระถางมาเตรียมไว้แล้วนะคะ หนึ่งจะเอาใส่กระถางนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวก็เออพอคะน้าเริ่มโตหนึ่งก็จะเอาลงแปลงคะน้านะคะ แล้วเดี๋ยวยืนนิดนึง อันนี้คือมะเขือเปราะนะคะ ก็รอคะน้าโต <laughs> แล้วก็มะเขือเปราะแข็งแรงนะคะ หนึ่งก็จะเอาลงกระถาง อันนี้ก็คือคะน้ายาวไปนู่นเป็นคะน้าหมดเลยนะคะ แต่มีกระถางสีน้ำตาล อันนั้นไม่ใช่คะน้านะคะ อันนั้นเป็นพริกขี้หนู แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็เป็นคะน้าเหมือนกัน คะน้าหนึ่งย้ายมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ นี่ก็คือคะน้าเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นพริกหมดเลยนะคะ เป็นพริกชี้ฟ้า อ๋อ จะมีคะน้าอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณสี่กระถางนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือต้นหอม แล้วก็ต้นมิ้นท์นะคะ หรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ สะระแหน่ใช่ไหม แล้วก็คะน้า อันนี้ก็คือไฮเดรนเยียที่หนึ่งชำไว้ อันนี้คะน้าก็กำลังเริ่มงามนะคะ น่าจะประมาณอีกสองอาทิตย์น่าจะกินได้ เขาบอกว่าอย่างนั้น เขาว่าคะน้าปลูกประมาณสามสัปดาห์ก็จะได้กินนะคะ อันนี้ก็คือต้นหอม ต้นหอมช่วงนี้หนึ่งไม่ค่อยได้ตัดนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้ อันนี้ก็คือมะเขือเทศเหมือนกัน แต่ว่าคนละสายพันธุ์กับที่ที่หนึ่งให้ดูเมื่อกี้นะคะ คนละพันธุ์กัน อันนี้จะเป็นพันธุ์ลูกใหญ่ พันธุ์ลูกใหญ่หนึ่งยังไม่ เอ่อ มีกล้าแต่ว่าหนึ่งยังไม่ได้ ยังไม่ได้เอาแยกใส่กระถางเลย รอเขาโตกว่านี้นิดนึง อันนี้เป็นพริกขี้หนูนะคะ ก็เอ่อย้ายมาใส่กระถางให้เขาแข็งแรงนิดนึง แล้วค่อยเอาใส่กระถางใหญ่ อันนี้มาดูพริกที่หนึ่งปลูกรุ่นแรกดีกว่า อันนี้ที่พริกหนึ่งปลูกรุ่นแรกใช่ไหมคะ ตอนแรกหนึ่งคิดว่าเขาเขาแตกสามกิ่งแล้ว เขายังไม่ได้แตกสามกิ่งนะคะ แต่ว่ามันเหมือนจะสามกิ่งนั่นแหละ คือมันมันโผล่ขึ้นมา <laughs> เพราะว่าเขากำลังเริ่มแตก เริ่มแตกค่อนข้างเยอะ เริ่มแตกแล้ว แล้วก็จะมีกิ่งล่างกิ่งบนเขาก็เริ่มแตกนะคะ น่าจะประมาณอย่างนี้ เขาก็เริ่มแตกแบบนี้แล้ว อันนี้คือพริกรุ่นแรกที่หนึ่งปลูกนะคะ อันนี้คือรุ่นที่สาม อันนี้พริกรุ่นที่สามนะคะ พริกรุ่นที่สองก็คือตรงนู้นหมดเลย ตรงนู้นคือพริกรุ่นที่สอง <laughs> มันจะมีพริกสามรุ่นนะคะ เพราะว่าหนึ่งเพาะกล้าไม่พร้อมกันนะคะ คือแยกกล้าไม่พร้อมกัน แยกกล้าคนละรุ่น อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือพริกกะเหรี่ยงนะคะ อันนี้คือพริกกะเหรี่ยง อันนี้มะเขือเปราะ และนี่ก็คือเอ่อ Toonhua little garden นะคะ ก็แทบจะไม่มีที่ไว้เลย แทบจะไม่มีที่เดิน ก็เวลาหนึ่งรดน้ำหนึ่งก็จะกระกระเถิบออกนิดนึง จริงๆวันนี้หนึ่งตั้งใจจะมารดน้ำนะคะ เพราะว่าหนึ่งเห็นอากาศเขาค่อนข้างอุ่นนิดนึง พอเข้ามาแล้วมันยังมีน้ำอยู่ในจานรองกระถางอยู่หนึ่งก็เลยจะไม่รดน้ำนะคะ ก็ปล่อยเขาไปก่อน ถ้าอากาศดีกว่านี้นิดนึงหนึ่งจะเอากระถางเขาเรียกว่า เออเดี๋ยวหนึ่งจะเอากระถางคะน้าออกไปไว้ข้างนอกนะคะ เพราะว่าคะน้าก็ชอบความเย็น แต่ก็ตอนนี้เอาไว้ในนี้ก็ เพราะว่าเอาไปข้างนอก เอาไปไว้ข้างนอกทากต้องกินของหนึ่งหมดแน่ๆเลย หอยทากต้องกินแน่ๆเลย ก็เลยแบบเออ เอาไว้ในนี้ก่อน เพราะว่าในนี้หอยทากไม่กล้าเข้ามานะคะ เพราะว่าหนึ่ง เอาหนึ่งมีวิธีกำจัดหอยทาก <laughs> มีเขามีคนบอกมาวิธีกำจัดหอยทากอย่างไรนะคะ วิธีกำจัดหอยทากก็คือ เอาเบียร์แพงๆนะคะ ใส่แก้วไว้ โอ้ย ใส่อะไรก็ได้ใส่จานไว้แล้วเดี๋ยว หอยทากเขาก็จะมากินแล้วเขาก็จะตายแบบยิ้มๆ <laughs> หนึ่งก็เมาท์มอยไปเรื่อยเปื่อยอันนี้หนึ่งก็เอาเอ่อในสวนหนึ่งมาอัปเดตให้ดูนะคะ หรือเขาเรียกว่า Toonhua little garden นะคะ ก็นี่ในสวนของ greenhouse หนึ่ง greenhouse หนึ่งตอนแรกหนึ่งก็คิดว่ามันใหญ่นะ พอเอาของมาวางแล้วมันเล็กนิดเดียว <laughs> มันมันจะเล็กอะพอเอาของมาวางไว้เยอะๆแล้วเหมือนเล็กนิดนึง ก็คลิปนี้ก็เอามาฝากเท่านี้นะคะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ